กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอสะแบงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดเลยนะครับแต่มาเมื่อ สามสี่ วันก่อนครับท่าน สี่วันนั่นแหละครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดเลยนะครับ พูดง่ายๆคือผมยุ่งงานไปด้วยครับท่านทำงานไปด้วยครับไม่ค่อยมีเวลาครับท่านต้องขอโทษขอไปพี่เพื่อนน้องท่านด้วยนะครับ ที่เอาเหรียญแบบนี้มา ให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านได้ดูและได้ชมนะครับท่านแต่ก็เป็นการดีนะครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าประวัติศาสตร์ของเหรียญจะได้อยู่ครบครับท่าน ไม่ใช่ว่าเอาเหรียญที่ทำการล้างแล้วใสวิ่งเงาวับนั้นน่ะ ประวัติศาสตร์จะครบหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับท่านแต่สำหรับเหรียญนี้เนี่ยอยู่ครบแน่นอนครับถึงหลุดออกไปก็นิดๆหน่อยๆนะครับท่าน เรารู้ครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่าน ก็รู้ๆอยู่แล้วครับว่านักสะสมมือสมัครเล่นนั้น ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นคงจะหากันยากลำบากมากครับดีไม่ดีไม่มีสักคนเลยด้วยซ้ำครับรวมทั้งผมคนหนึ่งด้วยครับไม่มีครับไม่มีสักเหรียญนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับสวยงามกันนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋วไหมคมชัดเจ๋วไหมดูสิครับดูไปใกล้ๆเลยครับก็มีรอยขูดขีดปกติธรรมดาครับของเหรียญที่ผ่านการใช้ครับท่าน รอยบุบรอยบี้ก็มีครับแต่นิดๆหน่อยๆนะครับท่านไม่มีอะไรเกิดเกิดกันนะครับท่าน สวยงามครับแต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างอย่างบ้านนะครับท่านเห็นรอยดำปีชัดเจนเลยนะครับท่าน นี่ครับ มาดูกรอบเฟืองดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่งกรอบเฟืองเหรียญนี้ครับสุดยอดไหมดูใกล้เลยครับ ดูใกล้เห็นชัดเจนครับท่านดูสิครับขอบเฟืองครับชัดเจนมากเลยครับท่านขอบเฟืองนะครับเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับ สุดยอดครับท่านมีรอยบุบรอยบี้ไหมตรงกลางไม่มีเลยนะครับท่านแบบนี้ครับแต่ขอบวงกลมขอบนอกเนี่ยมีแน่นอนครับรอยบุบรอยบี้ครับเพราะว่าเหรียญที่จะหลุดมือแล้วเหลี่ยมจะต้องลงก่อนแน่นอนครับมันเลยกระแทกพื้นจะเหลืออะไรแล้วครับท่านก็บุบปี้วี่ตามปกติธรรมดานั่นแหละครับท่าน เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ ชัดเจนแล้วนะครับ ประเทศไทยครับนี่ครับประเทศไทยนะครับชัดเจนนะครับท่าน อักษรเบลสามตัวที่กันอยู่ตัวนี้สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับพศสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ครับสองห้าสามห้าครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับท่านหรือคศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านั่นนะครับท่าน แต่ผมเอาพศดีกว่าครับครับมันจะง่ายกว่าครับไอ้คศนี้รู้สึกว่ามันจะลำบากที่จะพูดอีกต่างหากนะครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าสามห้าเนี่ยไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เออจำนวนการผลิตครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่ เดี๋ยว สิบสามล้านแปดแสนห้าพันเหรียญนะครับท่าน สิบสามล้านแปดแสนห้าพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับสิบสามล้านเศษๆเลยนะครับ ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทครับท่าน ท่านเชื่อไหมเป็นไปได้ยังไงครับแต่ข้อมูลมาแบบนี้ครับท่านสามร้อยบาทเต็มๆเลยนะครับท่านไม่มีหลุดหล่อนสักบาทเลยครับท่าน ข้อมูลเก่าเขาให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบครับขยับขึ้นมาอีกห้าสิบบาทเป็นสามร้อยบาทไปเรียบร้อยแล้วครับท่านนี่แหละครับข้อมูลครับการประเมินครั้งล่าสุดนะครับท่านที่ผ่านมาไม่กี่เดือน คืนหลังนี้นะครับท่าน ตัวเหรียญที่ผ่านกันใช้แล้วครับตกอยู่ที่เหรียญละสี่สิบถึงหกสิบบาทเลยนะครับ